สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft part แรกกันเลยนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่กันเลยครับ ขอลดก่อนนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่กันเลยครับ มาครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเดียวครับ นี่ครับ Minecraft ผมครับ หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์ ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ผมพูดผิดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ ครับ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ครับ เข้าใจไหมครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็จะมาเข้า part แรกกันเลยนะครับ เริ่มตัดไม้กันเลยครับ ครับ กาจะกระตุกหน่อยหนึ่งครับ การตัดไม้ครับ นะครับ ไม้ก่อนนะครับ นี่ผมก็จะสร้างบ้านใน part แรกกันเลยนะครับ บ้านแบบไหนผมก็ยังไม่รู้นะครับ ผมเล่นเล่นอย่างนั้นน่ะแหละครับ สร้างเต็นท์ดีกว่าครับ เออกระตุกครับ กระตุก กระตุกหน่อยนึงนะครับ มีการกระตุกหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ดูตัวผมครับ เป็นไงครับ หล่อไหมครับ ตัวผมหล่อไหมครับ เป็นไงครับ ตัวผม นะครับ จะสร้างตรงไหนดีครับ ไม่เห็นมีที่เรียบเลยครับ เอาฟักทองมาก่อนเลยครับ นี่ครับ ใส่ได้อย่างง่ายดายเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ มองเห็นอยู่หน่อยหนึ่งครับ เนี่ยครับ สร้างบ้านแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ถอดก่อนครับ โยนทิ้งก่อนครับ จะคราฟไม้ครับ โอเคครับ part แรกกันเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะสร้างบ้านนะครับ แล้วไปติดตามชมภาคสองครับ ว่าจะเป็นไง ติดตามชมภาคภาคสองกันเลยครับ ทำให้จบกันเลยครับ รอครับ มีการแหลกหน่อยนึงนะครับ กลับไปที่จุดเกิดดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากเลยครับ กลับไปที่จุดเกิดดีกว่าครับ สร้างบ้านจุดเกิดครับ ไปครับ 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 Let's go Let's go ไปครับ ไปครับ นี่ครับ จุดเกิดผมครับ จุดเกิดผมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ วางกล่องครับเลยครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ นี่ผมก็สร้างไปเล่นๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นี่ครับ สร้างโต๊ะ craft เลยครับ อืมสร้างกล่องเก็บของแล้ว จะหาหินมาจากไหนดีครับเนี่ย ไม่รู้ละ สร้างบ้านก่อนเลยครับ มาครับ ตรงนี้เลยครับ มาครับ นี่ต่อ นี่ครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง โอเคครับ เป็นไปสองครับ โอเคครับ นี่เห็นไหมครับ จะออกมาเป็นรูปร่าง เหมือนที่ใส่ประตูบ้านครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปิดไอ้รูปศรนี่ก่อนเลยครับ นี่ครับ ผมปิดไปแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับ จะสร้างบ้านแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ สร้างบ้านแบบธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ ต่อบล็อกขึ้นไปเลยครับ นี่ครับ โอ้มวางผิด วางผิด อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ ใส่ ไม่ ไม่ใส่ดีกว่าครับ ผมขอไปตัดไม้เพิ่มกันนะครับ นี่ครับ ครับผมขอตัดก่อนเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเปิดเพลง เปิดได้เลยนะครับ ใครอยากให้ผมเปิดเพลงครับ ก็เปิดได้ครับ บ้านผมอยู่เทียนทะเลยี่สิบครับ นี่ครับ ครับก็เลยครับ บ้านผมอยู่ในเทียนทะเลยี่สิบเลยครับ สำหรับวันนี้ผมสร้างบ้านไม่เสร็จ ขอเป็น part สอง part สองก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้